สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็อยู่กับ ดีออน ชาแนล นะคะ แล้วก็ทีมงานรถเกี่ยวข้าวโชคดีมานะคะ วันนี้ก็ยังเกี่ยวข้าวหอมมะลิอยู่นะคะ ยังเป็นข้าวนาปีอยู่นะคะ อยู่ในช่วงของการเกี่ยวข้าวเบานะคะ ถ้าเป็นภาษาอีสานก็จะเรียกข้าวดอนะคะ แต่บ้านดีออน ดีออนอยู่โคราชนะคะ ภาษาโคราชจะเรียกข้าวเบานะคะ ข้าวแปลงนี้นะคะ กว่าจะได้เกี่ยวนะคะ รอสูบน้ำออกนะคะ <laughs> รอน้ำแห้งน้ำไม่แห้งลงเกี่ยวไม่ได้นะคะ ต้องมาสูบน้ำออกด้วยนะคะ ตั้งเครื่องสูบไปด้วยนะคะ เครื่องสูบก็จะอยู่ตรงโน้นนะคะ มองเห็นไกลๆ ตรงที่คนยืนนะคะ สูบน้ำไปด้วยแล้วก็เกี่ยวไปด้วยนะคะ ถ้าไม่สูบน้ำออกก็ลงเกี่ยวไม่ได้นะคะ น้ำเยอะมากๆ อยู่กลางทุ่งนาก็ ลมแรงเหมือนเดิมค่ะวันนี้ อันนี้สูบออกเยอะเลยนะคะ เกือบแห้ง แปลงนี้รอน้ำแห้งจนข้าวเริ่มกรอบแล้วนะคะ สุกจนกรอบเลยค่ะ ที่เห็นเขียวๆนั้นไม่ใช่ข้าวนะคะ เป็นหญ้านะคะ แต่รวงข้าวจริงๆอ่ะเริ่มกรอบแล้วค่ะ ตอนนี้ก็จะไปเก็บข้างคะนาก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ดีออนก็ไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการสนับสนุนนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ดีออนไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ